สวัสดีครับทุกคนมาวันนี้เรามาเตรียมเส้นตอกที่จะเข้าตอกนะครับ เรา จะทำคู่ชุดนี้ผมจะเข้าเป็นตอกติ้วนะครับผมกำลังเตรียมเส้นตอกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าตอกกันนะครับวันนี้ เตรียมทำตอกส่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้ก็น่าจะมีส่งอยู่ประมาณ ที่ทำที่ ลูกค้า จองเข้ามาก็ตอนนี้ก็เป็นติว1คู่แล้วก็ใต้ติวอีก2คู่นะครับที่ต้องทำส่งวันนี้นะ ช่วงนี้ก็เตรียมเส้นตอกนะครับ เตรียมเส้นตอกเสร็จนี่ก็จะ เราก็ได้แล้วนะครับเป็นเส้นตอกติว ครับเตรียมเส้นตอกติวนะครับเนี่ย ก็ดัดสักหน่อยนะครับเพราะว่าติวเขาจะมี ปัญหาตรงเขาชอบโค้งนะครับชอบโกงหน่อยนะครับเราก็จะ เส้นไหนไม่นั่นเราก็ดัดหน่อยครับ ก็แบบนี้แหละครับรีดนะครับใช้มือจับรีดขึ้นเลยนะครับเส้นไหนไม่ตรงก็ดัดไป ครับ เราก็ดัดแบบนี้เลยนะครับ เตรียมที่จะเข้านะครับเดี๋ยวก็จะเข้าแล้วนะครับคู่นี้ ก็ เสร็จ รีดดัดเสร็จนะครับ เราก็เข้าเลยนะครับเตรียม เส้นตอกไว้แล้วนะครับแต่เมื่อวานแล้วนะครับ จะเข้าวันนี้นะครับก็จะส่งช่วงเที่ยงๆนะครับ ก่อนประมาณนี้นะครับ เป็นงานตอกติ้วนะครับ ชุดนี้เส้นตอกติ้ว ก็จะใช้ข้างละ27เส้นนะครับในการตอกไม้ไผ่นะครับ ผมจะทำข้างละ27นะครับ โอเคได้แล้ว เตรียมเส้นตอกนะครับ โอเคนะครับก็เตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเข้าต่อกันนะครับ